ครับผมก็ สวัสดีครับผม เหนื่อย เดี๋ยว พามาดูชมตัวนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ถ่ายหลายรอบแล้วนะตัวนี้ ดอกสีสดสวย อันนี้เป็นไม้ฟอร์มสวยนะ เป็นไม้ฟอร์มสวย เห็นไหม เป็นไม้ฟอร์มสวยนะ กิ่งก็กำลังขึ้นเยอะเลยเราสามารถแต่งกิ่งได้ตัดกิ่งที่เราไม่ชอบใจได้หมดแต่งกิ่งจัดตัดด้านข้างด้านไหนได้หมดแต่งฟอร์มต้นนี้เป็นไม้ที่ฟอร์มสวยนะ อันนี้ฟอร์มสวยเลย ว่าว่าชัดไหมมันเหนื่อยไหม เป็น ยักษ์ซาอุนะครับผม ยักษ์ซาอุแต่ก็เพี้ยนบ้างนะไม่ใช่ยักษ์ซาอุ แท้เท่าไหร่ จะเพี้ยนบ้างเพราะว่าเวลาเราทำมันก็ทำไปเรื่อยเขาก็มีการเพี้ยนบ้างได้บ้าง นั่นแหละ นะครับผมแต่ก็เป็นอารานั่นแหละ เอาไปดึงกิ่งหน่อยหนึ่งเนี่ยแต่ง สวยมากเลย แต่ว่าแพงมากเหมือนกัน ผมขายแปดร้อยรวมส่งเนี่ย ตอนแรกว่าจะขายสองร้อยแหละ คิดไปคิดมาสองร้อยไม่รวยเอาแปดร้อยแล้วจะรวยไวหน่อย แปดร้อยแหละนะ รวมส่ง เดี๋ยวชอบนะครับผมไม่ชอบก็ เอาไว้ถ่ายอวดให้ดูเดี๋ยว ให้โตๆแล้วจะรู้ว่าโอ้หน้าเราจะน่าจะซื้อแต่ตอนนั้นนะนะใช่ไหม ยิ่งโตผมก็ขายแพงไปเรื่อยนั่นแหละไม่แพงหรอกแปดร้อย <laughs> จบจบแล้ว จบแล้ว <laughs> ร้อน ทำสวน สวัสดีครับ จบครับผม